ปากคลอง ที่นี่สถานีพิการลงท้องถิ่น
บางแก้วไปทางเข้าไปโรงเรียนตัว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีปากคลอง ขอให้ท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาทางที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 170 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานียะลา ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ท่านผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ โดยสารคันใดดูเลขที่นั่งป้ายข้างรถให้ถูกต้องด้วยครับ
พี่ต้องพาลูกเที่ยวเลยนะรถไฟอะ ลูกไม่เคยเที่ยว
ลูกจะไปขึ้นรถไฟ โอ้ พี่บอก พี่
พี่บอกพี่ พี่บอกพี่มากัน
ไปเก็บลงสถานีเรียบร้อย
พี่ไม่ได้ลงมาเหรอ
บอกพี่ทุกคน บอกพี่ที่รถไฟ ตามหาบอกพี่กันไหมคะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีปากคลองไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีแหลมโตนด บ้านขอนหาด ชะอวด ชุมทางเขาหลุมทอง ชุมทางทุ่งสง เป็นสถานีถัดไปตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ ที่นี่สถานีปากคลอง ขอบคุณครับ
พี่ว่าเหมือนนักท่องเที่ยวเลย
พี่ว่า พี่ว่ารับกระเป๋าเลย
เอาไป
ไปไม่ทันรถไฟแล้ว